สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ มีเกมฟุตบอลน่าสนใจในฟุตบอลไทยครับ เป็นฟุตบอลลีกคัพนะฮะ เป็นฟุตบอลลีกคัพนะฮะ ก็ในรอบนี้มีบิ๊กแมตช์ลงเตะกันหลายคู่ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นการเจอกันเองของลีกสูงสุดหลายคู่เหมือนกัน แต่คู่ที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันเป็นเกมที่บุรีรัมย์จะเจอกับประจวบนะครับก็บุรีรัมย์ได้เล่นในบ้านต่อเนื่อง บุรีรัมย์เนี่ยแมตช์ล่าสุดโหดเปิดหีบครับถล่มเชียงรายไป8-1นะฮะโอ้โหยิงกันทั่วหน้าเลยธนกิจโชติเมืองปักนะฮะหรือว่าโอ้โหนักเตะหลายคน เรียกว่าดานหน้ากันยิงเลยอะนะฮะสำหรับเกมที่เอาชนะทางด้านของทางเชียงรายขนาดเชียงรายว่าเหนียวเชียงรายนี่นำก่อนด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายกลายว่าโดนรัวแซงได้ ก็เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยทางฝั่งของบุรีรัมย์น่าจะมีการสลับ rotation ผู้เล่นอยู่หลายคนนะฮะอาจจะพักกีเมบิโซลี่ไหมนะฮะแล้วก็นักเตะตัวอย่างชินภัทรลีออกผมเชื่อว่าก็น่าจะได้สตาร์ตตัวจริงนะฮะเคนเนตดูกาวที่ลงเล่น100นัดให้กับทีมก็น่าจะได้สตาร์ทลงเล่นเหมือนกันที่เหลือเนี่ยผู้เล่นอย่างต้นนฤบดินทร์นะฮะก็มีโอกาสจะได้ลงเล่นนะครับเป็นไปได้นะครับในลีกเนี่ยอาจจะคะแนนนำห่างไปแล้วแต่ว่าในรายการนี้ก็ยังประมาทมากไม่ได้ก็เชื่อว่าน่าจะมีสลับผู้เล่นสำรองลงมาบ้างสัสลักอะไรพวกนี้น่าจะถูกส่งลงสนามนะครับส่วนฝั่งของทางทีมเยือนกันบ้างประจวบนะครับจริงๆประจวบช่วงหลังเนี่ยผลงานโดยรวมก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับพวกเขาไม่แพ้มาหลายเกม5นัดหลังสุดนี่ก็ไม่แพ้เลยมีเกมที่เสมอกับ BG แบบเหลือเชื่อเหมือนกันเพราะว่าในบ้านดีมากเสมอ 1-1 นะก่อนหน้านี้ก็มีเสมอสุโขทัยมา0-0ก็เชื่อว่าทีมของโค้ชเตี้ยนะฮะในรายการเมืองไทยครับก็น่าจะพอจัดเต็มอยู่บ้างนะฮะคงไม่ได้พักตัวหลักไว้คงไม่ได้พักตัวหลักไว้นะครับคงอาจจะมีตัวจริงลงอยู่เล่นอยู่บ้างมีทางด้านของไอตันทิราบาซี่ตาอัวนะครับหรือนีโฮมอดีตกองหลังของเมืองทองก็อาจจะลงเล่นเหมือนกันการนารินถาวรศักดิ์พวกนี้นะครับแต่เชื่อว่าต้านไม่อยู่เกมนี้ก่อนเริ่มบุรีรัมย์ดูดีกว่าต้องชนะผมว่าน่าจะทำได้ครับผมว่าบุรีรัมย์น่าจะเอาชนะประจวบ2ประตูมีมองไปที่เจ้าถิ่นบุรีรัมย์ที่กำลังมั่นใจดีกว่านะครับ